ตอนนี้นอกจากอูโน่ทำคอนเทนต์แล้วอูโน่มีแผนว่า อยากจะทำอะไรต่อไปครับในชีวิตการวางแผนของเรา
ผมคิดว่า ผมจะไล่ปลูกป่าทุกจังหวัด
เฮ้ยจริงป่ะเป็นคนดีขึ้นมา
ไปเรื่อยแล้วนะ
เหมือนเป็นแรงบันดาลใจ
ไปกับพี่ปั้นครับ
ฮะไปกับกูเหรอ
นัดกันแล้ว
คุยกันแล้ว
เอ้ยตอนนี้กูอายุเท่ามึงอ่ะกูทำมาเยอะแล้ว
ไม่เชื่อขอ
เนี่ยแต่ตอนนี้เป็นหน้าที่ของมึงแล้ว
ขอภาพอินเสิร์ต
ไงก็จะเก็บฟุตไว้แหละ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด
เอาความจริงคิดว่านอกจากทำรายการนี้ไปเรามีแผนจะทำอะไรอีกไหม
ผมว่าจะทำรายการพี่
กูหมายถึงนอกจากทำรายการ
อ๋อ ก็นอกจากทำรายการก็น่าจะมีเปิดธุรกิจพี่
ไม่มีอยู่แต่ในห้องเนี่ยชีวิตมันมีอยู่แค่นี้พี่บอย
อืม ชีวิตผมอยู่ในห้อง ผมน่าจะมีมีแผนว่าจะอยู่ในห้อง
ว่าจะปลูกป่าในห้องไหม
ไปสิบปี
ไม่ได้อะไรเลย
ว่าจะปลูกป่าในห้องไหม
ว่าจะปลูกป่าเอาต้นไม้มาไว้ในห้องให้หมด
สมมติถ้าเราชอบน้ำตกล่ะ
น้ำตกผมต้องไปซื้อข้าวเหนียวมารอแล้ว แม่งต้องอิ่มแน่นอน
ไหนแจ็คสเปโร่ยังไงนะ
เพื่ออะไรของมันวะ
ทำไมวะเพื่ออะไรวะ
อันนี้เป็นทริคพี่เวลาแบบลงเขาอะ
เออเออ อ๋อ
จริง
เวลาลงเขาอะเหรอแล้วแบบลงแบบว่าให้มันแบบว่าไร้น้ำหนักเงี้ยเหรอ
ใช่ มันต้องลงแบบนั้นพี่ อันนี้ผมผมผมไปฟังมา
เออ อ่ะสมมติไปทางลงเขาปุ๊บ ว่าสติมันไม่สมประกอบเหมือนกันนะ
อ่านอ่านพี่ปั้นเดิน
เดินให้ตลอดทางนะไอ้ไอ้ไอ้มอย
เอ่อต้นไม้เนี่ยไอ้ต้นที่จะถึงเนี่ย
เออ
อันนี้จับแล้วเต้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพี่ปั้นจับนะ
เออ ไหนเต้นต้นไหนวะ
เนี่ยนะ ต้นเนี้ยพี่ปั้น
ส่งกูมาเลย
เนี่ย
เออ เนี่ย
กูว่าไม่ใช่หรอกไหนพี่เหยินลองหน่อยพี่เหยิน พี่เหยินลองหน่อยฮะแบบเป็นคนเหมือนแบบไม่ค่อยคิดอะไรตลกไปเรื่อยเปื่อยนู่นนี่พูดจาแบบเหมือนกับว่าไม่คิดเยอะแต่เป็นคนเราเป็นคนจริงเป็นคนคิดเยอะไหมมีเรื่องอะไรที่แบบ
คิดเยอะโคตรจริงจังอ่ะพี่
ในชีวิตที่แบบรู้สึกว่าเป็นวิกฤตในชีวิตหรือว่าแบบ เครียดอะไรอย่างเงี้ยที่หนักที่สุดอะไรคือเรื่องอะไร
ทางนี้ครับ ก็ ฮะ ก็เรื่องผมรู้สึกว่าผมจริงจังมาก
เออ
ผมก็เลยคิดแค่ว่าถ้าเราจริงจังเยอะ มันจะผิดหวัง
เออ
ผมก็เลยพยายามไม่จริงจังกับอะไรเลย
แม้แต่ตอนนี้ที่คุยกับกูเนี่ยเหรอ
ใช่ไม่จริงจัง ดูการใส่หมวกผมดิผมจริงจังนะ
เออ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัคร Monomax คุ้มที่สุด